เอาละครับกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับก็วันนี้นะครับเราจะมา สอนนะครับวิธีการแก้ทางนะฮะสำหรับ deck ดาไนท์นะเราตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของเวเลนนะเราจะสอนวิธีการแก้ทางเขานะครับ โอเคเราจะไปดูที่การ์ดที่เป็น ปัญหาของวันนี้ก่อนนะใครเจอไปนี่มีหัวร้อนอย่างแน่นอนนะ รับประกันจะมีความหัวร้อนอย่างแน่นอนนะครับไปที่เป็นกลางนะฮะเรากดไปที่แพทของ Dark Beyond นะครับ นี่ Dark Beyond ในส่วนของตัวID ของผมไม่มีนะฮะเพราะว่ายังเปิดไม่เจอคือตัวนี้เองนะครับ นี่ครับเวเลนนะผู้นำ เหล่าผู้ถูกเนรเทศนะครับตัวนี้ เสียงสุดท้ายเขาครับตัวนี้จะใช้ผลคำรามสุดศึกแล้วก็เสียงสุดท้ายของดาไนท์ตัวอื่นๆทั้งหมด ที่เราเล่นในเกมนี้นะครับดาไนท์คืออะไรนะฮะดาไนท์คือตัวแบบนี้ครับนี่ มันจะเป็น มินเนี่ยนเผ่าหนึ่งนะครับที่เป็นเผ่าที่มาจากอวกาศนั่นเองเป็นมินเนี่ยนแบบเดียวกับเวเลนนะฮะตัวผู้ชายจะมี หนวดใช่ไหม <laughs> ตัวผู้ชายจะมีหนวดนะฮะ ส่วนตัวผู้หญิงจะมีเขาดูง่ายๆเลยนะตัวผู้ชายมีหนวดตัวผู้หญิงมีเขา ดูตรงนั้นก็ ดูที่ว่ามันเขียนว่าดาไนท์หรือเปล่าก็พอครับนี่เนี่ยดาไนท์มันเขียนดาไนท์หรือเปล่า ทีนี้เราจะเจอ combo การ์ด ที่มันน่าปวดหัวคือ เวลาที่เขาเล่นตัวนี้นะครับแล้วเรา trade มันตายไปมันก็ มันตายนะแต่เอฟเฟกต์มันทำงานทำให้ตัวมันกลับมาอยู่ในสนามอีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ไงนะแต่เท่าที่เจอมาผมว่าน่าจะเป็นวิธีนี้คือการ ใช้มินเนี่ยนที่เป็นอามังกัสมาช่วยนะครับ อามังกัสคืออะไรอีกแล้ว <laughs> มีดาไนท์มีอามังกัสแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดูที่ไททันมั้งจำได้ไหมเนี่ยแพทนี้อ่ะ เดี๋ยวหาก่อนนี่ไง นี่ครับการ์ดตัวนี้ครับอามังกัส มันใช้กับเวเลนได้นะครับเพราะว่า ไอตัวมินเนี่ยนตัวเนี้ยมันถูกนับว่าเป็นทุกอย่างนะฮะทุกไอความหมายของเขาว่าทุกอย่างคือ ไอ เผ่ามินเนี่ยนนะครับที่มีอยู่ในเกม HearthStone นะทุกๆเผ่าฮะก็คือตัวมันเองนะครับจะเป็นมังกรเป็นสัตว์นะเป็น ดานายนะครับเป็นเครื่องจักรหรือจะเป็นพวก ไออะไรวะไอปีศาจอะพลังวิญญาณธาตุก็เหมือนกันนะครับมันถูกนับรวมว่าเป็นไอพวกนั้นทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งไอตัวนี้นะครับมีเสียงสุดท้ายในการสับ การ์ดใบนี้เข้า deck โดยเก็บผลพิเศษไว้นะครับเอง คือเอาไป combo กันคือหลังจากที่เรา trade มันทิ้งไปก็ วิ่งอยู่ครับเวเลนยังถูกเด้งกลับขึ้นมาใน deck ได้นะครับ ในสนามนะฮะแล้วก็ถูกสับกลับเข้าไปใน deck ด้วยนะฮะเป็นอะไรที่ กวนมากเลยนะครับเป็นวิธีการเล่นที่ combo นรกนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะทำอะไร ไอตัวเวเลนนี้ได้ครับเพราะตีตายไปมันก็ยังกลับขึ้นมาอีกนะฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะใช้ในการแก้ทางก็มาที่ อิสระครับนี่มานี่ไอ ชุดมาตรฐานนะครับชุดหลักเราเลือกไปที่ค่าไล่4นะ โอเคเราจะไล่หาการ์ดผนึกความสามารถนะครับก็คือตัวนี้ นี่บรรณรักษ์หลวงนะฮะตัวนี้จะเป็นการ์ดผนึกความสามารถคือ เอามาใช้สำหรับ ยกเลิกความสามารถของไอตัวเวเลนนะฮะ เราก็จะได้ trade มันทิ้งได้แบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะเด้งขึ้นมาในสนามหรือว่าจะสุกสับกลับเข้าไปใน deck อีกนะฮะ ตัวนี้มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนด้วยครับหลังจากที่เรายังไม่เล่นเขานะครับเราดึงไปที่ deck มันก็ทำการแลกเอาการ์ดใบอื่นออกมานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้นะครับเราก็จะ ดึงลงสนามนะแล้วก็เลือกไปที่ตัว ศัตรูที่เราต้องการจะผนึกความสามารถที่เป็น minion นะไม่ได้เป็น <laughs> ฮีโร่ศัตรูนะที่เป็น minion นะนี่ผนึกความสามารถ minion 1ตัวนะครับกำลังรู้สึกตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะ craft เล่นก็40 dust เท่านั้นเองนะสามารถที่จะ craft ได้แล้วเป็นกลางด้วยนะสามารถจัดใส่ได้กับทุก deck เลยนะถ้าคุณไม่ได้เล่นแบบมาตรฐาน ถ้าเกิดคุณเล่นแบบมาตรฐานต้องใช้ใบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบอิสระมี อีกใบหนึ่งอยู่อิสระนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นค่าไล่3นะครับเป็นนกฮูก ปากเหล็กนะ ค่าไล่3ความสามารถของ minion ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยเหมือนกับไอตัวบรรณารักษ์หลวงเมื่อกี้คือใช้ในการผนึกความสามารถ minion ศัตรู minion เราก็ได้ครับ1ตัวนะ แต่ว่าพลังโจมตีพลังชีวิตมันจะน้อยนะครับเราเอามาใช้แค่ผนึกความสามารถ minion เฉยๆนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว มาทีนี้เราหาไม่เจอ อยู่ไหนวะ การ์ดเยอะนะฮะ ต้องใช้เวลาหาสักครู่ เจอแล้ว นี่ไงนกฮูกปากเหล็กนะฮะ การ์ดใบนี้นะครับจะเป็น การ์ดแบบชุดคลาสสิกนะฮะชุดดั้งเดิมของHearthStone นะครับ จะไปทำการ craft เอาขึ้นมาก็ได้นะฮะหรือว่า คุณจะไปเปิดซองการ์ดเพื่อสุ่มหาก็ได้ครับซองการ์ดนะครับ แบบที่เป็น มาตรฐานก็คือชุดนี้นะครับนี่ตัวนี้นะที่เป็นเหมือนรูป ไอ้สัญลักษณ์ของ HearthStone นะเป็นรูปวงกลมที่มีแฉกออกไป4แฉกนะครับ ก็คือชุดเก่าชุดนี้นะ นี่ชุดเก่า ชุดเก่าจะประกอบไปด้วยการ์ดที่ เป็นชุดคลาสสิกมากมายนะฮะนี่ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ประมาณนี้แหละ สำหรับการผนึกความสามารถ minion นะครับในการแก้ทาง combo นะฮะเหมือนกับคลิปก่อนที่ผมเคยทำก็คือ ไอที่แก้ทางรีโน่เรนเจอร์เดียวดายนะครับ ก็คือพยายามสับการ์ดที่มันเป็นการ์ดคลาสของเรานะที่มันซ้ำกันนะสองใบนะเข้าไปใน deck ศัตรูนะหา อะไรก็ได้นะสับเข้าไปนะครับสองใบทำให้เขานี่ไม่สามารถใช้ combo ได้ครับคือถ้าเกิดเขาจะใช้ก็ต้อง เคลียร์การ์ดออกไปก่อนนั่นเองนะถึงจะ ใช้เล่นได้นะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะเรามาแนะนำแค่นี้นะใครที่ เจอนะประสบปัญหามานะครับ สามารถที่จะจัดใส่ deck ไว้ได้นะครับสำหรับ minion ที่ใช้ผนึกความสามารถนะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ใช้กับเวเลนเราก็ไปใช้กับตัวอื่นก็ได้นะที่มันโกงๆอย่างเช่นไอตัวซีรีแอคดีลักอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีฟื้นคืนชีพมีโรคศักดิ์สิทธิ์มีพิษมีอะไรมาเงี้ย เราก็ ล้างความสามารถ <laughs> ให้มันติดใบไปเลยก็ trade ทิ้งนะเราจะไม่ต้องมีปัญหามากนะครับ เฮ้ย แต่เป็นการ์ด เก็บความรู้เล็กๆนะที่มาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะฮะไปลองจัด deck กันดูนะผมว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับตัวผนึกความสามารถนะครับ เราต้องเลือกนะครับว่าเราจะผนึกตัวอะไรไว้เนี่ยขึ้นมือมาแล้วก็ดองไว้ก่อนได้นะครับ ดูที่ว่า เขาเล่นการ์ดอะไรที่มันเก่งๆหรือ minion อะไรโกงๆมาเราก็จะค่อยผนึกความสามารถมันไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านใดครับต้องการสงสัยนะครับว่า พี่ขอวิธีแก้ทางการ์ดอะไรนู่นนี่นั่นมานะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะได้ มาค้นหาแล้วก็คิดค้นวิธีการแก้ทางการ์ดเหล่านั้นมาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปและเก็บความรู้ใหม่ๆของเรานะฮะอย่าลืม คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสงสัยนะ ผมจะมาตอบภายใน3วันนะ <laughs> เข้ามาอ่านคลิปเข้ามาอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ